สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
なんか楽しそうなイベントやってるみたいだぜ。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็อยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับ นั่นก็คือ Kaminari Denki คุงนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะว่าผมเนี่ยปั้นมาถึงไหนแล้วนะครับ เลเวลปัจจุบันอยู่ที่เลเวล 85 นะครับ อาหารเสริมเนี่ยผมให้กินครบหมดแล้วนะ ทั้ง HP พลังโจมตีแล้วก็ speed นะครับโอเค ต่อมาก็เดี๋ยวเรามาดู ability board ดีกว่า ability board เนี่ยตอนนี้ผมปลดถึงหน้า 9 นะครับ ยังไม่ได้เริ่มปลดหน้า 9 เพิ่มนะสำหรับ route ปกตินะครับ แล้วก็พีท route นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ปลดมาถึงนี่ครับ ปลดไป 5 ช่องนะ เหลืออีก 4 ช่องนะครับที่ยังไม่ได้ปลดเพิ่มนะสำหรับคามินาริตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมใช้มาพักใหญ่ๆนะ ตั้งแต่เปิดได้มานะครับ หลังจากที่ผมปั้นเสร็จเนี่ยผมก็เอาลงทุกอย่างเลยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ ตัวนี้ใช้ฟาร์มก็ดีนะครับ PVP ก็เก่งนะ แต่ว่าหอคอย VE เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลองใช้จริงจังนะครับสำหรับจุดเด่นคามินาริตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกสุดนะครับก็คือ plus ultra move ครับ จะสามารถโจมตีศัตรูแบบหมู่ได้นะครับ แล้วก็ความแรงเนี่ยต้องบอกว่าโคตรโคตรแรงครับ เรียกได้ว่าแรงเท่า ulti เดี่ยวตัวละครตัวอื่นเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าเป็นท่าหมู่นะครับ โดนศัตรูทุกตัว แรงขนาดนี้นะครับ มันจะไม่มีข้อเสียก็ไม่ได้นะสำหรับข้อเสียของท่านี้นะครับหลักๆเลยก็คือฝ่ายเราเนี่ยจะโดนด้วยนะครับ ความแรงเนี่ยก็จะโดน 130% ของ damage ที่สร้างได้นะครับ แต่ฝ่ายเราในที่นี้เนี่ยไม่รวมตัวคามินาริเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีโอกาสปานกลางที่ทำให้ทุกเป้าหมายนะครับโดน paralyze นะครับหรือว่า stun เป็นระยะเวลา1 turn นะ แล้วก็มีโอกาสต่ำนะครับที่จะติดเพิ่มเป็น2 turn นะสำหรับ target ของ debuff ตรงนี้เนี่ยมันรวมตัวคามินาริเองด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือตัวเองใช้เนี่ยก็มีโอกาสติด stun เหมือนกันนะ เรียกได้ว่าเป็นท่าดาบ2คมมากๆเลยนะครับตรงนี้ และอีกจุดเด่นหนึ่งของคามินารินะครับก็คือท่าของเขานะครับส่วนมากมันจะเล่นกับเลือดที่เหลืออยู่ด้วยเพื่อนๆ ถ้าเลือดมากกว่า 80% เนี่ยท่านี้นะครับมันจะแรงขึ้นอีก 30% นะแล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า 80% มันจะเพิ่มโอกาสติดสถานะ paralyze มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมา Action Skill แรกนะครับ Human Stun Gun นะครับ จะสามารถโจมตีศัตรู1เป้าหมายได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสปานกลางทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Paralyze นะครับ1 turn ด้วยนะ ซึ่งท่านี้ก็จะเล่นกับ HP เหมือนกันครับ ถ้าเลือดเป้าหมายมากกว่า 80% ท่านี้มันจะเพิ่มความแรงขึ้นอีก 50% นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าโคตรโคตรเยอะนะ แต่ว่าถ้าเลือดเป้าหมายต่ำกว่า 80% เนี่ย เป้าหมายก็จะมีโอกาสโดน Paralyze นะครับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมา Action Skill นะครับ Thunderclap สำหรับท่านี้นะครับจะเป็นท่า buff ของคามินาริเพื่อนๆ ก็ความสามารถแรกนะครับ ถ้าเลือดมากกว่า 80% จะได้เกจไม้ตายเพิ่ม 30% นะครับ แต่ว่าถ้าเลือดน้อยกว่า 80% จะได้ Regen HP 20%เป็นระยะเวลา 3 turn นะครับ นอกจากนี้ยังได้รับ buff Composer ด้วยนะครับสำหรับ Composer เนี่ยก็คือจะสามารถเพิ่มความแรง skill ตามเลือดที่เหลืออยู่ของคามินารินะ คือถ้าเลือดเรายิ่งเยอะเนี่ย skill ต่างๆนะครับ ทั้ง 2 ท่าเลย ทั้ง Human Stun Gun แล้วก็ Plus Ultra เนี่ยจะแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ต่อมา Auto Skill นะครับสำหรับ Auto Skill แรก Electric นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มความแรงไม้ตายได้ 40%เมื่อเข้าสู่ turn ที่ 5 เป็นต้นไปนะ แล้วก็ถ้าตัวละครตัวนี้ติดสถานะมึนงง จะโดนลด defense อีก 20%ด้วยนะครับสำหรับคามินารีนะครับจะแพ้ทางตัวละครที่สามารถทำให้ติดมึนงงได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังกันด้วยนะ แล้วก็ auto skill ที่ 2 นะครับ Overflowing Current นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถ freeze ศัตรูได้1 turn นะครับ เมื่อเขาโจมตีใส่เราเมื่อเลือดเราต่ำกว่า 30%นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มเกจไม้ตายได้ 55%นะครับ เมื่อถึง turn ที่ 5 นะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ลองใช้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ดูแบบใช้งานยากนะครับ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะ แต่หลังจากที่ผมลองใช้จริงนะ ผมบอกเลยเพื่อนๆ มันใช้งานไม่ยากขนาดนั้นนะครับ ที่สำคัญมันโคตรโคตรแรงด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการเล่นคามินารีนะครับ เลือดเขาเนี่ยมีผลมากๆนะครับ ซึ่งเทคนิคนะครับก็คือท่า Thunderclap เพื่อนๆ มันเป็นท่าที่โกงมากนะครับทำให้คามินารีเนี่ยเป็นตัวที่ยืนได้นานมากๆเพื่อนๆ ผลของท่านี้นะ ส่วนมากที่ผมจะเลือกใช้นะ ผมจะเลือกใช้ตอนที่คามินาริเลือดต่ำกว่า 80%นะ เพราะว่าไอ้อัตรา regen HP 20% 3 turn เนี่ยมันโกงมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราต้องเลี้ยงเลือดให้เยอะไว้ครับ ด้วยผลของ buff Composer นะครับ จะทำให้ skill ท่าอื่นของเราเนี่ยแรงตามขึ้นมาด้วยนะครับ และที่สำคัญคามินาริตัวนี้นะครับมันเป็นตัวปิดเกมได้เพื่อนๆ ถ้าเราใช้ ulti หลัง turn ที่ 5 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่ง damage ที่ผมเคยทำได้สูงสุดนะครับ ก็รู้สึกว่า ulti เนี่ยจะโจมตีใส่ศัตรูประมาณ 60-70k ได้เลยนะ ต่อตัวนะครับ บอกเลยว่าโคตรโคตรฟินนะสำหรับตอนที่ใช้ท่านี้ปิดเกมได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู auto skill ที่ผมเซตไว้หน่อยเลยกันว่าใช้ออฟเสริมอะไรบ้างนะครับสำหรับในส่วนของโจมตีนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็พยายามเลือกให้มันได้เป็นเพิ่มความแรงไม้ตายนะครับ อันนี้ผมได้มา 16%นะ แล้วก็โชคดีนะครับ มันพ่วงพลังโจมตีมาให้ด้วยอีก 7%นะครับ แต่อันสุดท้ายเนี่ยผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะสำหรับคามินารีนะครับ จะสามารถเพิ่มการเติมเกจไม้ตายได้อีก 20%นะครับ ซึ่งตัวคามินารีเองเนี่ยเขามีความสามารถในการเร่งเกจเยอะอยู่แล้วนะครับ จริงๆ อันนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับพลังโจมตีอันอื่นได้เนี่ยจะดีมากนะครับ ส่วน EX Auto Skill ของป้องกันเนี่ยมันยังไม่ดีเท่าไหร่นะตรงนี้เดี๋ยวผมน่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือใช้ไปก่อนนะ จะมีเพิ่มพลังป้องกัน 5%นะครับ แล้วก็ลด plus Ultra Move หรือว่าท่าไม้ตายนะครับ1 turn แรกนะ 8%ลด 8%ตรงนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าอันที่ดีเนี่ยผมว่าคืออันที่3เนี่ยครับจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองได้ 20%ของ damage ที่ทำได้ 3 turn นะครับเมื่อเริ่ม wave start นะ หลังจากที่เพื่อนๆรู้ข้อมูลของคามินารีแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มี PVP นะมาให้เพื่อนๆดู 2 fight ด้วยนะ ซึ่งทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นทีมนี้เลยเพื่อนๆสำหรับตัวละครนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆ combo กับคามินารีได้ดีนะครับจะเป็นน้อง nejiro นะครับเพราะว่าน้อง nejiro เนี่ยมีความสามารถในการฟื้นฟู HP นะครับช่วยทำให้เราสามารถเลี้ยงเลือดคามินารีได้ง่ายนะครับที่สำคัญ ยังมีทั้ง buff เพิ่มเกจไม้ตายนะครับรวมไปถึง buff เพิ่มพลังโจมตีทำให้ ulti คามินารีเนี่ยมันรุนแรงเป็นพิเศษนะสำหรับ memory ของน้อง nejiro นะครับผมก็จะเน้นเป็นค่าพลัง HP นะครับเพราะว่าน้อง nejiro ที่ผมใช้เนี่ยไม่ได้เอามาเน้นเป็นสายโจมตีหลักอยู่แล้วนะครับเป็นตัว support นะผมก็อยากให้เลือดน้องเยอะๆนะครับเวลาใช้ท่า heal เนี่ยน้องก็จะได้ gen เลือดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะส่วน memory ของคามินารีนะครับผมใช้เป็น Adventure Away นะครับจะได้รับผลตามจำนวนสายที่เรามีอยู่ในทีมนะครับทีมที่ผมใช้ในวันนี้ต้องบอกว่ามันมีครบ5สีนะเพราะฉะนั้นคามินารีเนี่ยก็จะได้รับ buff ทุกอย่างนะครับแบบเต็มที่เลยนะแต่ว่าการ์ดใบนี้ปัจจุบันผมก็ยังเลเวล80นะครับยังไม่ได้ปลดเพิ่มนะส่วนตัวละครที่เหลือในทีมเนี่ยเอาจริงผมก็มองว่าไม่สำคัญมากนะจะเป็นตัวละครที่เอามายื้อซะมากกว่านะครับทำให้คามินารีเนี่ยสามารถ ulti ปิดเกมได้นะครับอย่างเช่นโทโรกิแดงนะครับก็จะมีท่า Frostbite นะครับทำให้ศัตรูเก็บเกจยากกว่าเดิมนะครับส่วน bakugo นะครับแน่นอนมีท่าทำให้ศัตรูติดตาบอดนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นท่าที่สามารถช่วยยื้อชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีนะที่สำคัญตัวไหนไม่ตายนะครับ bakugo เนี่ยก็สามารถเป็นหน่วยกวาดล้างให้ได้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะใช้เป็น อาจารย์ aisawa นะครับ โอเคครับมาก็เดี๋ยวเรามา สู้คนกันเลยดีกว่าครับก็เดี๋ยวลอง refresh หาก่อนนะว่าจะลุยทีมไหนดีนะครับสำหรับวันนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะคนนี้มันยูทูบเบอร์ฝรั่งนะครับยูทูบเบอร์ต่างชาตินะเจเพนต้านะครับก็เดี๋ยวผมลองสู้คนนี้เลยดีกว่าว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับโอเค มาเจอทีม Kaminari Denki ของเราดูครับ Battle Star นะครับเดี๋ยวผมขอเซตเปิดท่าไม้ตายไว้หน่อยแล้วกัน จะได้ดูแบบเท่ๆหน่อยครับคามินารีนะ โอเคปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดอันนี้ทิ้งไว้หน่อยดีกว่าก็เมื่อเริ่มเกมนะครับอันนี้เนี่ยเราต้องดูก่อนนะว่าเราได้เริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับซึ่งถ้าดูจากทีมแล้วเนี่ยผมน่าจะได้เริ่มหลังนะผมก็จะใช้ท่า buff ของคามินารีก่อนเลยนะครับแล้วก็ทำการโจมตี2ท่านะครับ นี่ครับเพราะว่าเวลาศัตรูโจมตีมา turn แรกเนี่ยส่วนมากจะเป็นท่าหมู่อยู่แล้วนะครับโหอันนี้ซวยมากคามินารีผมติด frost นะครับไม่ได้ใช้ skill นะ โอเคไม่เป็นไร ก็ลด damage ไปครับทำให้เราเนี่ย <laughs> ตายยากขึ้นหน่อยนะน้อง nejiro บอกเลยว่า nejiro เนี่ยมัน combo กับคามินารีดีมากๆนะครับก็มาเดี๋ยวผมต้อง buff regen ตัวเองก่อนนะครับคามินารีนะ แล้วก็ heal ไปครับผม buff ให้คามินารีด้วยนะครับแล้วก็โจมตีของโทโดโรกิไปเลย โอเคสวยครับ หวังว่าจะไม่ตายก่อนนะ ได้อยู่ได้อยู่เขาโจมตีน้อง nejiro เป็นหลักนะครับ สวยงามครับแบบนี้ว่า ก็ buff ไปเลยครับ buff regen เลือดเนี่ยโกงมากเพื่อนๆจริงๆถ้าเกิดใครเล่นนะครับลองใช้ดูดีๆนะ มันจะโกงมากๆครับ โอเคอันนี้ก็โดนสวนไหมครับไม่เป็นไร จิบจิบครับจิบจิบดูเลือดเด้งครับเดี๋ยวดูเลือดเด้งนะคามินาริ ดูครับ <laughs> โอ้โหเด้งที 14,000 นะครับเมื่อกี้2ครั้งนะ ก็มาเดี๋ยวอันนี้ผม ulti ไปเลยนะครับ เดี๋ยวโจมตีไปด้วยนี่ศัตรูติด stun นะครับ paralyze นะ เท่าไหร่ น่าจะไม่แรงมากเพราะว่าเขา buff ครบแล้วนะครับ2อัน kirishima โอเค 8,400 ครับได้อยู่ได้อยู่ โหน้องเนจิเระเรียบร้อยครับเนจิเระบินแน่นอนแบบนี้ โอ้โหเนจิเระนี่คุ้มมากเลยนะ <laughs> โดนล่อไป3 ulti นะครับ มา ก็บอกเลยตอนนี้นี่น่าจะใกล้ถึงคราวพระเอกคามินาริของเราแล้วนะครับ โหดู gen เลือดตาละ 15,000 เพื่อนๆไม่โกงไม่รู้จะพูดไงแล้วนะครับอันนี้ก็ ulti ไปเลยนะสำหรับคามินารินะครับ ulti มาเนี่ยจริงๆไม่ต้องงกมากนะครับใช้ไปเลยได้นะเพราะว่า ulti เขาเนี่ยมันเก็บเกจไวอยู่แล้วนะครับ ลองดูครับ damage เท่าไหร่ ไปเลยปิกาจู ไฟฟ้าแสนโวลต์ โอเค 32,000 34,000นะครับ 31,000นะ เรียบร้อยครับโอ้โหบิน3เลยเพื่อนๆโคตรแรงนะครับคือถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย 30,000 นี่คือตีได้เป้าเดียวนะแต่คามินาริเนี่ยตีได้3เป้านะครับที่สำคัญมันไม่ใช่ชนะทางธาตุด้วยนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเมื่อกี้นะครับ ก็มาศัตรูเหลือเพียงแค่2ตัวนะครับตอนนี้น่าจะไม่มีปัญหาละผมว่าตานี้น่าจะสบายๆแล้วครับ ตัวอื่นนี่บอกเลยนะคือเอามายืนรับตีนะครับ <laughs> ให้คามินาริรอ ulti ปิดอย่างเดียวนะทีมนี้ ก็โจมตีครับ bakugo เนี่ยไม่น่ารอดเพราะว่าศัตรูเนี่ยได้เปิดก่อนนะครับเลือด bakugo นี่ทนไม่ไหวอยู่แล้ว โอเคเรียบร้อยครับไม่เป็นไร bakugo ขอบใจมาก มาเรายังเหลืออีกตัวนึงครับอาจารย์ aisawa นะ โอเค โทโดโรกิก็บินนะครับไม่เป็นไร 2-2 ก็ ulti มาแล้วครับสำหรับตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ใช้นะต้องใช้ท่า buff ท่า buff ของคามินาริก่อนนะครับ อันนี้นะเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มความแรงตามเลือดที่เหลืออยู่ของเราได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมว่าเลือดมากกว่า 80% มั้งน่าจะไม่ได้ gen HP หรือเปล่า โอเคไม่ได้ gen นะครับได้เป็นเกจแทนนะไม่เป็นไรถือว่าเราเอาความแรงของ skill นะครับเพิ่มเติมนะ มาก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะ ulti ไปเลยครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยไม่มี skill อยู่นะครับตอนนี้เราได้เปิดก่อนแน่นอนนะอาจารย์ aisawa นี้ผมก็ถีบไปเลยแล้วกัน โอเค เอาเป็นน้องเนจิเระดีกว่ามา ลุยเลยครับ ปิดเกมเลยหรือเปล่า คามินาริเดงกิ ไฟฟ้าแสนโวลต์โอ้โหปิกาจูน้อยเรียบร้อยครับโอ้โห 35,000 กับ 28,000 น้องนิชิเระไม่ตายนะแต่ติด stun กันหมดเลยนะครับ3คนนะไม่เป็นไรเจ้ากันไปครับมาปิดเกม stun กันเรียบร้อยโดนไปอีก 14,000 ครับ ทะลุการตายของน้องเนจิเระเลยนะเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบ2ฮิตนะครับ โอเคตาแรกเรียบร้อยนะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูอีก fight หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองดู damage ก่อนครับดู <laughs> คามินารีนะครับทำไป 203,000 นะโคตรเยอะนะครับเรียกได้ว่า damage ทั้งทีมเนี่ยคือของคามินารีคนเดียวเลยนะ ก็มาเดี๋ยวเรามาสู้กับอีกทีมนึงดีกว่า ก็สำหรับทีมในรอบนี้นะครับเอาเป็นทีมไหนดี ลองคนนี้ไหมผมว่ามันมีดาบิตัวใหม่นะครับอยากลองสู้เหมือนกันยังไม่เคยลองเจอเลยนะครับดาบิตัวใหม่ โอเคลุยเลยครับ อย่างเท่คามินาริคุง ก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องเช็คก่อนนะว่าเราได้เริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับ ต้องกดไป3 skill นะไม่งั้นไม่รู้นะครับ โอเคเราได้เริ่มก่อนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นท่าโจมตีหมู่2ท่านะครับแล้วก็ท่า stun ของคามินารินะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ท่า buff มันจะกลายเป็นเร่งเกจนะครับซึ่งเกจของเราเนี่ยมันล้นๆอยู่แล้วนะ โอเคลด damage นะครับตามด้วย Frostbite เยี่ยมติดไป2ตัว stun ได้ไหมโอ้โห stun ติดด้วยครับ perfect มากตานี้ ตีมาตีมาต้องการเลื่อนลด 80% นะครับคามินาริ ได้ไหมเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่ถึงหรือว่า 80% ไม่เป็นไร ไงก็ต้องใช้ครับเพราะว่าต้องเก็บเกจทั้ง3ตัวนะ โอเคไม่ได้ครับไม่ได้เจนเลือดนะได้เป็นเกจแทนนะครับ สำหรับท่าคามินาริเนี่ยเอาจริงมันก็ใช้ยากนิดนึงตรงนี้แหละครับคือบางทีมันก็ไม่ รอไม่ได้นะมันต้องใช้นะครับถ้า โอเคตีมาครับไม่เป็นไรตาหน้าเราได้ ulti ละ โอเคสวยครับ ulti 3ตัวนะแต่ดูจากทรงแล้วผมว่า ตานี้ผมตีธรรมดาไปก่อนดีกว่านะ ถือว่าให้มันผ่าน turn ของ kirishima ไปด้วยนะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร อันนี้สกิดไปก่อนสกิดไปก่อน โอเคสวยครับ มา ก็ตอนนี้ผมว่าต้อง ulti แล้วครับพร้อมแล้วนะ เลือดคามินารินี่ก็เต็มนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่า damage ulti เนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ อันนี้นี่ยังไม่ turn 5ด้วยนะ ยังไม่ได้รับ buff ความแรงเพิ่มเติมพิเศษนะครับ ไปก่อนเลยโทโรกิ โอเค 13,000 ครับลด defense น้องเนจิเละ พลังเกลียวขึ้น โอ้โหน่ารักจัด เดี๋ยวอีเวนต์หน้าก็จะมาแล้วนะครับทามากินะมา บิกาจูของฉันไปเลย เจ้าหนูสายฟ้าเท่าไหร่โอเค แรงอยู่ครับ 24,000 28,000 แล้วก็ 30,000 นะโอ้โหติด stun ไปด้วย3ตัวนะครับโทโรกิเราด้วยนะ ไม่เป็นไรได้อยู่ครับแบบนี้ ก็มาเดี๋ยวผมใช้ ท่าไปเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องเก็บนะใช้ไปก่อนเลย โอเคไหมโอเคใส่ดาบิเนี่ยแหละ หลักๆเลยก็คามินาริตายพอครับ ใครตายก็ได้นะ <laughs> โหดาบิ แรงอยู่เดียวเรานี่แบบโอ้โห เขาเรียกอะไรอะปิ่มๆทุกตัวนะตอนนี้ ไปเลย ไม่เข้าครับไม่เป็นไร ติดช็อตนะอย่าตายพอคามินาริ โอ้โหดาบิไม่ตายครับเหลือนิดเดียวแต่ว่าเราได้เจนเลือดมา 6,000 นะ แต่ผมว่าไม่น่าพออยู่ดีนะไม่เป็นไร ลองดูครับ ulti ไปเลยนะไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วไป เก็บไปหนึ่งครับดาบิ โอเคสวยครับ <laughs> ศัตรูตีวืดนะโอ้โหถ้าตาบอดของ bakugo นะครับ ปิดเกมไว้คามิเดลิ เท่าไหร่ เรียบร้อยครับ 20,000 30,000 นะโอ้โหดูปิ่มๆทุกตัวนะครับตอนนี้ แต่ตัวเองนี่ก็ติด stun ด้วยนะ โหแล้วศัตรูโคตรสวยครับคือเราเลือดน้อยไงมันเพิ่มโอกาสติด paralyze นะครับศัตรูเนี่ยโดน2 turn 2ตัวเลยนะ อันนี้นี่คือผมว่าพลิกแล้วล่ะเราชนะแน่นอนครับแบบนี้ ก็อันนี้เตะ มิริโอะนะครับแล้วก็เล็งโจมตีเป็นน้องเนชิเระนะ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เขามีหลบนะไม่เป็นไร ตี bakugo ไปเลยครับ โหแล้วเดี๋ยวดู gen เลือดเพื่อนๆดูครับ gen ทีละ 8,000 นะโคตรโกงครับคามินาริ มามิริโอตัวเดียว สู้เราไม่ได้อยู่แล้วไปเลยครับ ต้องคามินาริเปิดนะครับเพราะว่าผล ของ skill อาจารย์ aisawa เนี่ยจะได้ทำงานได้ด้วยนะ เรียบร้อยครับ โอเคส่องไฟนะครับสำหรับวันนี้
今のすごくね？
สวยงามครับ
しびれた？惚れた？
โอเคก็มาดู damage สักหน่อยครับโอเค damage ก็ประมาณ 230,000 เหมือนเดิมนะครับสำหรับคามินารีนะ
おい、なんか届いてるっぽいぜ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป รีวิว Kaminari Denki ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมบอกเลยเพื่อนๆเป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคามินารีนะครับกลายเป็นตัวละครทีมหลักของผมไปแล้วนะแน่นอนว่าเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็รออีเวนต์คูณ2 normal hard อยู่นะครับเดี๋ยวผมน่าจะปั้นคามินารีนะครับให้ตันเลยนะ ability board อันสุดท้ายนะครับเพื่อเพิ่มความแรงของท่าไม้ตายด้วยนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยลองใช้นะมีอยู่ใน ID ไม่ได้ปั้นเนี่ยถ้าเกิดทรัพยากรเหลือนะครับลองปั้นมาใช้ดูกันได้นะครับแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ชินนะครับแต่ว่าถ้าเล่นให้คุ้นมือแล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เล่นสนุกมากแล้วก็มีโอกาสพลิกเกมได้สูงมากๆนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。